ออสการ์ โกยาโซ และเมลวิน เยรูซาเล็ม เตรียมรีแมตช์ สิบสี่ มีนาคมนี้ที่แคลิฟอร์เนียตอนใต้ ชี้ขาดเบอร์หนึ่งโลก หนึ่งร้อยห้า ปอนด์ โดยล่าสุด สอง ยอดมวยรุ่นสตรอว์เวตที่ดีที่สุดของโลก เตรียมหวนปะทะกันอีกครั้งอย่างเป็นทางการ ออสการ์ คอยาโซ แชมป์โลกไลเนียล เดอะริง และแชมป์รวม WBA WBO รุ่น หนึ่งร้อยห้า ปอนด์จากเปอร์โตริโก มีคิวรีแมตช์กับเมลวิน เยรูซาเล็ม แชมป์ WBC ชาวฟิลิปปินส์ ในวันที่ สิบสี่ มีนาคมนี้ที่แคลิฟอร์เนียตอนใต้ รอสรุปสังเวียนอย่างเป็นทางการ โดยมีโอกาสจัดที่ ฮอนด้า เซ็นเตอร์ เมืองอนาไฮม์ ไฟต์นี้ไม่ใช่แค่การล้ามตา แต่คือการรวมศูนย์อำนาจของรุ่น หนึ่งร้อยห้า ปอนด์อย่างแท้จริง ทั้งคู่เคยเจอกันมาแล้วในเดือนพฤษภาคม สองพันยี่สิบสาม และเป็นโกยาโซที่ปิดเกม ที เค โอ ยก หก กระชากแชมป์ WBO จากเยรูซาเล็มแบบเด็ดขาด จากวันนั้นจนถึงวันนี้เส้นทางของทั้งสองแตกต่างแต่แข็งแกร่งไม่แพ้กัน คอยาโซ สถิติการชก ชนะ สิบสาม ครั้ง ชนะน็อก สิบ ครั้ง เขายังไร้พ่าย เดินหน้าป้องกันแชมป์ หก ไฟต์รวด จุดพีคอยู่ที่การน็อกธรรมนูญนิยมตรงถึงซาอุดิอาระเบีย เมื่อพฤศจิกายน สองพันยี่สิบสี่ พร้อมสร้างประวัติศาสตร์เป็นแชมป์เดอะริงรุ่นสตรอว์เวตคนแรกของโลก สไตล์ของเจ้าตัวชัดเจน บุกกดดันหนัก ปิดเกมเฉียบ ข้อมูลชี้ว่า หก จาก เจ็ด ไฟต์ชิงแชมป์โลกของเขาจบไม่ครบยก สะท้อนพลังทำลายล้างในพิกัดเล็กที่หาได้ยาก เป้าหมายของเขาชัดเจนมาตลอด รวมแชมป์ทั้งรุ่น ด้านเยรูซาเล็ม สถิติการชก ชนะ ยี่สิบห้า ครั้ง แพ้ สาม ครั้ง ชนะน็อก สิบสอง ครั้ง หลังเสียแชมป์ให้คอยาโซ ก็ไม่เสียส่ง กลับมาคว้าชัย ห้า ไฟต์รวด ไฮไลท์คือการบุกญี่ปุ่นชนะยูไดชิเงโอกะ คว้าแชมป์ WBC และป้องกันได้ถึง สาม ครั้ง รวมถึงไฟต์ล่าสุดที่ชนะคะแนนซิยาคอนวาคุเซ ในศึกครบรอบ ห้าสิบ ปี ทรินล่าอินมานิลา ต่างจากคอยาโซที่เน้นปิดเกมเร็ว เยรูซาเล็มช่วงหลังชกครบยกตลอด ห้า ไฟต์แสดงให้เห็นถึงความนิ่ง การวางแผน และวินัยเกมรับที่พัฒนาขึ้นอย่างชัดเจน นี่จึงไม่ใช่เยรูซาเล็มคนเดิมเมื่อปี สองพันยี่สิบสาม ผู้ชนะไฟต์นี้จะกลายเป็นแชมป์โลก สาม สถาบันคนแรกในประวัติศาสตร์รุ่น หนึ่งร้อยห้า ปอนด์ โดยยังเหลือเข็มขัด ไอ บี เอฟ ของเปโดรทาดูรันที่รออยู่ หากไฟต์นี้ชัดเจน โอกาสได้เห็นศึกชิงแชมป์โลกไร้พ่ายหนึ่งเดียว Undisputed รุ่น Strawweight ก็มีความเป็นไปได้สูง สำหรับการวิเคราะห์ คอยาโซได้เปรียบเรื่องพลังและโมเมนตัม เยรูซาเล็มได้เปรียบเรื่องประสบการณ์เกมยาวและความนิ่ง คำถามสำคัญคือ เยรูซาเล็มจะรับมือแรงปะทะต้นเกมของคอยาโซได้ดีขึ้นหรือไม่ หรือสุดท้ายแล้วพลังหมัดของแชมป์เปอร์โตริโกจะปิดบัญชีซ้ำรอยเดิม สิบสี่ มีนาคมนี้ได้คำตอบว่าใครคือราชา หนึ่งร้อยห้า ปอนด์ตัวจริงของยุคนี้
เอาละครับ ช่วงท้ายใครที่ต้องการกางเกงมวยไทยแท้ พร้อมส่งจากไทย เอาไว้ใส่ซ้อมมวยไทย ใส่ออกกำลังกาย หรือเล่นกีฬาได้หมด เป็นของที่ระลึกก็ได้ เนื้อผ้าดีมาก ใส่สบาย ระบายอากาศดี มียางยืดที่เอว มีทั้งขนาดผู้ใหญ่และเด็ก ไซส์ผู้ใหญ่ S ถึง เอ็กซ์ เอ็กซ์ แอล สนใจกางเกงมวย จิ้มแท็กสินค้าใต้คลิปได้เลยครับ